ใครที่อยากสร้างบ้านสไตล์นอร์ดิกและอยากได้หลังคาแบบเมทัลชีทแต่กังวลใจเรื่องเสียงดังเวลาฝนตก วันนี้พามาชมเทคโนโลยีใหม่จาก SCG เป็นผลิตภัณฑ์ Metal Roof รุ่น Comfort ที่มาพร้อมเทคโนโลยี Noise Tech ช่วยลดปริมาณเสียงได้ดีมากกว่าเมทัลชีททั่วๆไปถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ รวมถึงลดปริมาณความร้อนที่เกิดจากแสงแดดได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับเมทัลชีททั่วๆไปนั้นนะครับ ก็จะมีปริมาณเสียงที่ดังเวลาฝนตกเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบหก เดซิเบล แต่สำหรับเมทัลชีทที่มีการบุฉนวน pu จะมีปริมาณเสียงอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ เดซิเบล ส่วนระบบ Noise Tech หรือ Metal Roof ตัวนี้จะมีปริมาณเสียงอยู่ที่ หกสิบสอง เดซิเบล เท่านั้น เดี๋ยวมาลองฟังกันครับ นอกจากเลือกเมทัลชีทที่ช่วยลดปริมาณเสียงดังได้แล้วเนี่ย ก็ควรจะใช้คู่กับฉนวนกันความร้อนของ SCG นะ ถ้าเป็นตัวนี้จะเป็นรุ่น Heat Tech นะครับ ช่วยลดปริมาณความร้อน แล้วก็สะท้อนความร้อนให้เข้ามาภายในบ้านของเราน้อยที่สุด สำหรับ Metal Roof รุ่น Comfort นะครับ ก็มีหลากหลายสีให้เราเลือกนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสไตล์การแต่งบ้านของเราหรือว่าสีที่เราอยากได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบเสียงที่เกิดขึ้นจากการเคาะระหว่างเมทัลชีทธรรมดากับ Metal Roof ที่มีเทคโนโลยี Noise Tech กันครับว่าจะมีเสียงดังแตกต่างกันอย่างไร จะสังเกตเห็นว่าเสียงมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ เทคโนโลยี Noise Tech จะลดปริมาณเสียงได้ดีกว่า ดังนั้นก็มั่นใจได้ว่าใครที่จะใช้หลังคาเมทัลชีทในการก่อสร้างบ้านนะครับ ปัญหาเรื่องของฝนตกและเสียงดังก็จะลดน้อยลง ถ้าคุณผู้ชมสนใจก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ SCG และตัวแทนจัดจำหน่าย SCG ใกล้บ้าน และถ้าชอบคลิปความรู้เกี่ยวกับบ้านแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Living of Things นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ